กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมวันนี้จะเป็นเมนูโอ้โหอลังการงานสร้างมากเลยเอ่อหอยนางรมยำปูไข่ดองแล้วก็แซลมอนแซลมอนนี้มาจาก import มาจากนอร์เวย์นะจ๊ะเออหน้ากล่องมันเป็นธงชาติประเทศนอร์เวย์นะก็ร้านนี้คือร้านประจำที่เอ้ยเป็นร้านที่นานๆผมซื้อทีนะมันเป็นเอ่อเกรดดีอะเกรดดีสำหรับผมเลยนะปลาแซลมอน สด ดีแบบดีมากอะ คำแรกลุยกันเลยฝากกดติดตามแฟนเพจให้ Tomza ด้วยนะครับ อืม ดีอ่ะ ของก็ดีจริง อืม วันนี้ไม่มีกระถิน หอยเขาก็สดมาก ต้องดึงจากนี่ให้มันออกก่อนนะ แกะออกมานี่กลิ่นทะเลแบบโอ้แบบ อืม ยำปูไข่ดอง ตัดมาเป็นชิ้นๆให้เลย กินง่าย รสชาติที่จ้าสะใจยำปูไข่ดอง อืม อืม ตรงกระดองเป็นส่วนที่ผมชอบมากที่สุด ถึงเวลาฟินๆกับแซลมอนโอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ฟินข้าวฟินแน่ลำแต่แต่ลำขนาด อืม อืม มีน้ำอยู่ข้างใน ปูไข่อะ กินง่ายมาก ฟิน สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง อืมไข่ อืม อืม ข้าวเปล่าตาม อร่อยมากเลยเนื้อตรงกล้าม โอ้สุดยอด สมราคา ฟินหลาย โอ้สุดยอดเพื่อนแม่พี่น้อง อืม เขาตัดมาให้ดีมากกินง่ายมาก ปูปกติมันจะกินยากใช่ไหมอ่ะ ก็ตัดมาให้เป็นชิ้นๆโอ้กินง่ายมากเลย อืม สุดยอด อืม ยำปูไข่ อร่อย มาก อืม สุดๆพ่อแม่พี่น้อง ยำสองตัว สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็หอยนางรมตัวใหญ่ๆ สิบ ตัว สามร้อยห้าสิบ ครับผม คุณภาพดี อร่อย แล้วก็หอยใหญ่ครับผม ก็คลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อร่อยมาก ฟินเวอร์ ว่าไหมพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ต้มซ่าด้วยนะครับ คลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ